ขอบคุณที่กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องออกัสทอยกับป๊าป๊าเอกนะครับ ผมเป็นพิธีกรจำเป็นรายการเอลแฮมแล้วนะครับผมใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะ
นัดกับป๊าพาเที่ยว
กัดกับป๊าพา
อาจารย์กับปาพาเที่ยว
อ๋อ การป๊าป๊าพาเที่ยวเหรอนึกว่าแอลแฮมแล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะสร้างมาอีกช่องหนึ่งนะ โอเคไหม
เอลแฮมแล้ว
อ่าวันนี้เราจะไปไหนออกัส
จังหวัดเชียงรายค่ะ
เราจะไปที่ไหนกันบ้าง รู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
วันนี้เราโครงการนี่เราเที่ยวด้วยกัน เดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้
วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะคะ
ม
มีแม่มีป้าป้าก็ขับรถอยู่นะคะ
ี
แล้วก็มีน้ามิวแล้วก็มีย่า
ป๊านะคะ ขับรถนะคะ
มียาย
มีสองยาย
แล้วก็มีน้าจอดำ
แล้วคนหล่อๆนี่ใคร คนหล่อๆใส่แว่นนี่ใคร
ฮะ
คนรอไหม
มีคนหล่อไหมพวกเราอ่ะ นามิว เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่
The Pope takes a poop and the president too, and the fancy pants banker in his three-piece suit,
ที่เชียงรายนะ คะ ที่เรา เช็คอินไว้เป็นบ้านพักเนาะเราไม่ ได้ไม่ได้พัก
the big fat general and all of his troops.
โรงแรมนะคะเราพัก
The truth of the matter is everybody
เป็นบ้านพักส่วน ตัว
พิเศษพิเศษแต่ยังไม่บอกว่ามีอะไรพิเศษ
ไปครั้งแรกเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นบ้านพักที่พิเศษ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ที่เชียงราย
Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump.
เที่ยวแบบ New normal ครับแท้เที่ยวไทย
A can the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops.
คือเขาเขาทำทางตั้งแต่ออกัสอนุบาลหนึ่งจนถึงปสองแล้วค่ะ
เหรอ
จนถึงปสองแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ยแล้วทำไมเขาทำไม่เสร็จสักทีเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ออกัสมาทัวร์ทีไร
อาจจะบอกให้นะคะเวลาอาจจะมาเชียงรายชอบแวะแม่ แม่สายทุกทีเลยค่ะทั้งๆที่แม่สายไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word is said. But if you're not pooping, then it means you're probably dead. The destitute and homeless have to do it, it's true. But even all the wealthy people gotta make do. And if you live long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops.
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ กำลังจะทำการเช็คอิน มาค่ำไปหน่อยนะครับ เพราะว่าแวะหลายที่นะครับ แล้วก็ซื้อของซื้อเสบียงอะไรมาด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบนะครับ <laughs> ก็จะมืดหน่อยนะครับ
สิบสี่กับสิบห้า
ดูดูว่ามันจะได้ไหมที่ที่จะเข้าไปให้ให้มันเป็น คิว อาร์ code เลยครับ
ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเช็คอินอยู่นะครับ
ครับ
โครงการ
กัดเร็วกัดเร็ว
เราเที่ยวด้วยกันนะของ รัฐบาลนะครับ
Run.
เลยอ๋อนั่นนั่นห้องอะไรคะ
นะ
นั่นก็เป็นอีกห้องหนึ่งครับ
อ๋อแม่นอนห้องนี้
แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างกลาง
ต่อห้องทะลุกัน
ครับ
อ่าแล้วให้แม่นอน
ฉี่ก่อน
เอ้าโอโจแล้วลูก
อ๋อนี่ไงพี่จอย
ไปจี้กันค่ะ
อ๋อนี่เป็นวิวอ๋อ
ห้องด้านหลัง ห้องด้านหลัง
อ๋อ
ก็เปิดได้เปิดทะลุหากันได้อันนี้วิวด้านหลังบ้านแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ใส่เสื้อผ้านะครับ เหมือนตู้เสื้อผ้าไว้เข้าของเครื่องใช้
แต่ว่าประตูคนละอันค่อยทำ แล้วแม่นอนข้างใน
อันนี้เตียงออกัสใช่ไหมเนี่ย
ยายเป่าผม เตารีดก็มีจอยมึงซักมาเอา
ทุกคนคะนี่คือเตียงออกัสค่ะ
เตารีด
ใช่ค่ะเตียงออกัส
เตียงออกัส ส่วนแม่หนูเตียงหนูคือเตียง
อ่าหนูนอนเตียงนั้นเลย
ใช่แล้วแหละ
แต่ป้านอนไหนอะลูก
ป้ากับแม่นอนบน
ป้า ป้า
จ๋าแล้วทำอะไรกันดี
ไปดูห้องยายสิ
อ่าไม่มีใครสนใจป้าเลย น้าจอย happy ไหมห้องอะ
โอเคค่ะ
ลูกกำแพงยาว
ครับออกไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ สวยมากครับบ้านหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย คุ้มค่าครับมากับครอบครัวใหญ่ๆครับ
ว่าจอยจะนอนนี่
ในหน้าบ้านนะครับไว้นั่งเล่นนั่งทานอาหารนะ
เมื่อเช้าแม่เขา
ห้องนั่งเล่นนะครับ living room
นอนไหน บน
living room
แล้วห้องน้ำอีกห้องนึงอยู่ไหน
ฮะอันนี้นั่งเล่นดูทีวีไป
แม่เขียน มัวแต่ดูห้องเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะคะ
ห้องห้องน้ำในห้องนี้กับหลังประตูครับแต่มันเปิดประตูเข้าไปมันมันบัง
อ๋อ อ๋ออ๋อมีห้องน้ำ
เดี๋ยวขอถามก่อนขอสัมภาษณ์หน่อย อันนี้จะจะอยู่กี่เดือนครับ
สามเดือน
สามเดือนนะอ่าดูเสื้อผ้า ดูเสื้อผ้านะครับสามเดือนนะฮะ สามเดือนนะอันนี้ยังไม่รวมที่อยู่ในกระเป๋าด้วยนะฮะ อันนี้เป็นครัวเป็นบาร์ครัวนะครับซิงค์น้ำ มีโต๊ะพูนะฮะมันจะมีช่องว่าง การเล่นเป็นเหรอลูก อ่าอันนี้เป็นบาร์บาร์ครัวนะครับมินิบาร์เล็กๆ โอ้ด้านหลังมีเครื่องครัวด้วย มีเครื่องชงกาแฟหม้อหุงข้าวกระทะ แม้แต่เครื่องอันนี้เครื่องอะไรเตาอบเหรอ เตาอบตู้แช่นะครับมีให้หมดครบครันนะก็เหมือนบ้านเลยแบบว่าบ้านพร้อมอยู่อ่ะแค่หิ้วกระเป๋าหิ้วเสื้อผ้ามา ก็อยู่ได้เลย ตู้เย็นมีอะไรอ๋อมีน้ำเปล่าเขามีน้ำเปล่าให้นะเต็มที่เลยนะไม่อดน้ำแน่นอน ดูเครื่องเสียงทีวีหนังสือ เจ๋งอ่ะ และเดี๋ยวไฮไลท์วันนี้ก็คือมีคาราโอเกะ มีคาราโอเกะด้วยเดี๋ยวเราจะแหกปากคาราโอเกะกันในบ้านนะฮะวันนี้ อันนี้พี่เจ้าของบ้านนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
นุครับ
พี่นุนะครับ สั่งจองได้นะครับอ่าชื่อชื่อ
เอ่อ เชียงรายม่วนใจ ออร์แกนิกฟาร์มสเตย์ครับ
อะไรม่วนใจฟาร์ม
ครับม่วนใจฟาร์มสเตย์ มีมีเพจด้วยครับเข้าไปดูได้
ม่วนใจฟาร์มสเตย์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นซับให้นะครับแล้วก็ขึ้นเบอร์โทรที่ที่ที่พักให้นะครับให้มาติดต่อที่พี่นุได้เลยนะครับวันนี้เรามาค่ำหน่อยขอโทษนะพี่ <laughs> กว่าจะหาซื้อเสบียงกันมันหาซื้อยากผักเผือกเนี่ยมันหาซื้อยากหน่อยว่ามันดึกแล้วมันค่ำนะ ก็มาได้ม่วนใจฟาร์มสเตย์นะครับ ทางทางเข้ามาเปลี่ยวหน่อยนะครับเพราะว่าเข้ามาดึกแต่กลางวันมันน่าจะโอเคแล้วแหละ ก็ไม่มีปัญหาครับเส้นทางเข้ามาง่ายครับ
นี้สูตรทุกวัน
ชิมที่บ้านเรา
อือหือเต็มปากเลยลูก ดูหม้อเลยหม้ออลังการมาก ไม่ต้องกลัวเล็กไม่ต้องกลัวอด ไปยังอิ่มอยู่เลย อรุณสวัสดิ์ครับ และนี่ก็คือที่พักของเรานะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อคืน มันมืดแล้ว ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้านะครับ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณแม่จะไป แม่ไปซื้ออะไรครับ อ๋อไปดูดูร้านหรือว่าดูวิว อ๋อดูร้าน โล้มอะเผื่อโหลดกระเป๋าขึ้นก็ดึงกระเป๋าหนักๆขึ้น เออเป็นสระน้ำสระน้ำ บรรยากาศเป็นชายทุ่ง เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นหน้าสดหน้าสดโอ้โหรีบเลยเว้ยหน้าสดรีบเลย เอาใครจะเล่นน้ำบ้างคะลุงสวัสดิ์ครับลูกขา <laughs> หรือหรือจอย จอยหลบ <laughs> กลัวกล้องหน้าสดกลัวกลัว <laughs> ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
แม่ทำอะไรกิน
ยังไม่เสร็จ
ไข่อะไรเยอะแยะเนี่ย
ไปดูห้องไง อากาศพาไปดูหน่อย เช้านี้ก็ทำกับข้าวทานนะข้าวต้ม แบบง่ายๆข้าวต้มข้าวต้มหมู ก็มีอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ ให้ เตารีดแค่นี้ นะตื่นมาจะเล่นน้ำแล้วเหรอ ใช่เหรอคะลูก หญ้าที่ไหนต้นข้าว มีเป็นฟาร์มไก่เล็กๆไก่พันธุ์ไก่ไข่ ไก่แจ้ไก่ชน เอาโบกมือหน่อยลูก ใจจดใจจ่อกับการเล่นน้ำ ผมชอบมุมนี้ชอบมุมนี้มากเลย ด้านหลังก็จะเป็น บ่อปลา เป็นฟาร์มเป็นเหมือนเกษตรอินทรีย์เกษตรผสม ก็จะเป็นกบอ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 ่าน่าใช่แล้วโดดกันกระดึงกระดึงกระดึงเลย ในบ่อก็จะมีเลี้ยงกบเลี้ยงปลา แต่วิวมันสวยมากเลย เป็นทุ่งนงทุ่งนา แจ๋วอะ นี่ก็จะเป็นห้องพักห้อง ห้องห้องใหญ่ห้องหลัก พาไปดูห้องมิ้วหน่อยค่ะ ยังไม่ได้เห็นข้างในเลย ดูวิวห้องน้ำ
อืม
เดี๋ยวต้องใครอ่า อ่าเดินมาข้างในก็จะมีห้องหนึ่งนะฮะ
มารีวิวอย่างตอนนี้เนี่ย
ห้องสองห้องที่สองห้องรองนะครับ ไปไปดูห้องใหญ่กัน อากัดนำไป
อ๋อข้างนี้จะเป็นอะไรเข้าได้ไหม
อันนี้เป็นที่แขวนเสื้อผ้านะ ไอ้เสื้อผ้าใครคุ้นๆเหมือนจะมาอยู่กันสามเดือน ห้องก็เป็นเป็นสัดเป็นส่วนดีครับ อ่าอันนี้เป็น section หนึ่งก็จะเป็นสองห้อง แล้วก็ต้องออกไปทางหน้าบ้าน เพื่อที่จะไปห้องนอนที่สาม หลังหนึ่งพักได้แปดคนนะครับจำกัดถ้ามีเพิ่มมากกว่าแปดก็ตกคนเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบหรือเปล่า เปิดได้ไหมเออเปิดดิอ่าอันนี้อันนี้อีกห้องหนึ่งห้องห้องที่สาม อ่าห้องที่สาม อ่าจะเป็นเตียงนี้ อ่าเป็นเตียงใหญ่ ง่ายๆไม่มี อ๋อมีห้องห้องนี้ห้องน้ำอ่ะสามห้องนอนสองห้องน้ำเปิดไฟ เปิดเลย อ่ะ เออกระจกกระจกน่ารักนะกระจกสวยดีนะ เออห้องน้ำเหมือนกันห้องน้ำไซส์เท่ากันเลย ที่ที่อยู่ในห้องเรานะ ห้องเราอ่ะห้องห้องห้องเราจะเป็นสองห้องนอนแต่ว่าห้องน้ำมันจะกั้นตรงกลางไว้
เป็นไง
อะไรของลูกเนี่ย
เราจะเล่นน้ำ
แต่เช้าเลยเหรอ อืม ไหวเหรอลูก
แว่นตาว่ายน้ำออกัสอยู่
หนูเห็น
เออหนูไปเอาโฟมมาแม่จะใส่โฟมให้
มิวโดดลงไปก่อนเลย มิวไปก่อน
เอาโดนเลย
ไปเลยหนึ่งสอง โดดเลย ไม่ต้องกลัวลูกหนูใส่โฟม น้ำเย็นไหมน้ำเย็นไหมลูก น้ำลึกไหม
น้ำเข้าจมูก
หนาวไหม
หนาวด้วยตาย
I believe I can fly.
เย็นไหมลูก
ไม่เย็นค่ะ
ไม่เย็นค่ะมีความพยายามอยากเล่นเลยไม่เย็นค่ะ แป๊บเดียวตอนนี้แปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวเราจะออกจากที่เก้าโมงแล้วลูกเราจะไปเที่ยวต่อ อ่าไปให้เล่นแป๊บหนึ่งนะ นายแบบกำลังเตรียมตัวอยู่
ไปพรีเวดดิ้งอะ
มาทำอะไรล้างส้วมเหรอ
อืม
โอ้โหฟองฟอดเลยนะ
เอาเพชรขัดปากเลย
แต่งหน้าไงให้ได้วิวหลักล้าน อืมสวยแจมแจมแจม ไม่ข้างหลังเนี่ยแจม ซ้ายก็นา ขวาก็นา
พี่เอกมันมีเบ็ดให้ด้วย
เออโต๊ะเบสได้เหรอ
ไป ไปไปตกปลาแล้วมาเผาเย็นเนี้ยไปได้ มีอ้อยด้วยนั่นน่ะ
ปลา ปลาก็ปลานิลนะ
ก็ทำทำเป็นตกอ่ะ แล้วก็ซื้อปลาที่ตลาดมา มันจะดูแบบอลังการแบบดูคุ้มมาก
ทำเป็นตกจริงๆดีกว่าประหยัดเงินเอาปลามาทำกิน
background มันได้ background
ก็
นี่คือน้ำแข็งแห้ง
เนี่ยน้ำแข็งแห้ง
เนี่ยทำท่าตกปลาดิแล้วก็ซื้อปลามา จอยอย่าสวยมากขี้เกียจเป็นเป้าสายตาเขามองมาที่จอยคนเดียว
ไปละ
แม่กับลูกอาบน้ำละ เดี๋ยวป๊ารออาบต่อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ